สวัสดีครับเพื่อนๆ คนท้องถิ่นทุกท่านครับตอนนี้ผมอยู่ที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ วันนี้ มาประชุมกกลางนะ ก็มีเรื่องข่าวดีสำหรับน้องๆนะครับที่สอบ ในตำแหน่งของ ในตำแหน่งต่างๆนะในสายงานบริหารนะครับว่าวันนี้นะครับทางคณะกรรมการกลาง ในส่วนของกอบตและก็กเทศบาลนะครับ ถกเถียงกันเรื่อง คนที่ติดวห้าสิบแปดนะครับ วันนี้ก็มีมตินะครับ เอกฉันท์นะครับ กว่าที่จะออกมติมาก็ใช้เวลาประมาณเกือบสามชั่วโมงนะครับ ก็มีมติเอกฉันท์ว่าคนที่ติดวห้าสิบแปดนะฮะที่ประชุมเห็นว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับตามประกาศรับสมัครสอบ คัดเลือกนะฮะ ก็คนที่ผ่านก็ถือว่าผ่านโดยชอบด้วยประกาศนะฮะ ประเด็นที่สองนะครับเรื่องการบรรจุแต่งตั้งนะครับ ที่ประชุมนะมีมตินะนำคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดนะฮะ มาเทียบเคียงนะครับแล้วก็มีมติ ให้ บรรจุแต่งตั้งได้ตั้งแต่วันที่มีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับ ก็คือเมื่อท่านได้รับ เรียกรายงานตัวและก็เลือกลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้กจังหวัดนะครับมีมติ ส่งท่านไป นะรักษาการในตำแหน่ง ในอบตหรือเทศบาลที่ท่านคัดเลือก ที่เลือกไว้นะครับ โดยให้รักษาการในตำแหน่งนั้นๆไปพลางก่อนจนกว่า นะครับจนกว่าท่านจะมีคุณสมบัติครบถ้วน นะเมื่อคุณสมบัติครบถ้วน แล้วนะตามมาตรฐานตำแหน่งและก็วห้าสิบแปดนะฮะ ก็ให้บรรจุนะฮะให้บรรจุ นะครับ ก็ให้บรรจุแต่งตั้งในวันที่ครบรอบนะฮะครบครบถ้วนนะครับครบถ้วน ในวันที่ มีคุณสมบัติครบนะครับ ประเด็นต่อมานะครับประเด็นในเรื่องของ คนที่ สละสิทธิ์ไปแล้วนะฮะคนที่สละสิทธิ์ไปแล้วคือก่อนหน้านี้นะฮะทางฝ่ายเลขาเนี่ย ฝ่ายเลขากกลางได้ได้โทรศัพท์เรียกท่านไปบรรจุแต่งตั้ง แล้วแจ้งว่าท่านมีคุณสมบัติครบถ้วนแล้วก็ท่านเสียสละนะฮะสละสิทธิ์นะฮะ ไม่ได้มารายงานตัวอันนี้ก็ที่ประชุมมีมติให้ฝ่ายเลขานะฮะ เรียกท่านมารายงานตัวใหม่ นะฮะ ในตำแหน่งที่ว่างอยู่แล้วก็เลือกบัญชีที่มีตำแหน่งว่างนะครับแล้วก็ให้ไป บรรจุแต่งตั้ง ตามที่ผมนำเรียนแล้วนะก็คือถ้าคุณสมบัติครบก็แต่งตั้งได้เลยนะคุณสมบัติยังไม่ครบก็ให้ไปรักษาการแทน รักษาการแทนไปก่อนนะจนกว่าจะครบถ้วน ใช้ทุกตำแหน่งนะครับไม่ว่าท่านจะสอบตำแหน่งรองปลัดผอ.กองผอ.หัวหน้าส่วนนะครับหัวหน้าฝ่ายนะฮะหัวหน้าฝ่าย ก็ให้ใช้เป็นมาตรฐานเดียวกัน มีประมาณสิบหกตำแหน่งนะครับที่สำรวจไว้นะฮะ แล้วก็ที่เรียกไปแล้วมีอยู่ประมาณ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ กว่า อัตรานะครับที่เรียกไปแล้วอันนี้ก็ ที่ประชุมก็มีมติ แบบนี้นะครับก็เลยแจ้ง ให้พวกเรานะฮะที่ ติดตามเรื่องนี้อยู่นะครับ ก็แสดงยินดีกับน้องๆนะครับที่ติดวห้าสิบแปดนะฮะส่วน คนที่ สอบตำแหน่งปลัดต้นนะวันนี้ไม่มีการพิจารณานะแต่ไม่แน่ใจว่า ในวาระของกอบตนั้นมีพิจารณาหรือไม่และกเทศบาล ไม่มีการพิจารณาเรื่องนี้นะครับจึงแจ้งมาให้พวกเรา ทราบนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับ กรรมการฝ่ายของท้องถิ่นทั้งหกท่านนะครับที่เป็นปลัดแล้วก็ฝั่งของท่านนายก ที่ช่วยกันพูดแล้วก็ผู้ทรงวุฒิหลายท่านนะครับ ในส่วนของอบต.และของเทศบาล ที่ช่วยกันเสนอแนะต่อที่ประชุม และก็มีท่านอเนกเกษมสุข ที่เป็นคนสรุปนะฮะว่าให้ใช้วิธีการนี้แล้วก็ ฝ่ายเลขาก็ได้ ไม่คัดค้านอะไรนะครับตามที่ เราได้มีมติไปนะครับอันนี้เข้าใจว่าฝ่ายเลขาก็คงจะใช้เวลาสัก ระยะหนึ่งนะฮะในการจะทำรายละเอียดนะฮะแล้วก็ส่งไปให้ทางกจังหวัด ที่หารือมาที่กกลาง ก็น่าจะเป็นหลังปีใหม่นะฮะหลังปีใหม่ ก็ปีใหม่สองห้าหกสี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับพวกเราที่ติดวห้าสิบแปดครับ วันนี้ก็ มาแจ้งข่าวเรื่องนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะรายละเอียดก็เดี๋ยวคิดว่าผอ.ชนินทร์ ราชมณีนะคงจะสรุปให้ทาง เฟซบุ๊กของท่านนะครับแล้วผมก็จะสรุปให้พวกเราทราบอีกทีหนึ่ง ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ